แยกนี้นะครับเขาเรียกว่าแยกแฮปปี้แลนด์นะครับผมเราจะเห็นรถไฟฟ้าข้างบนด้วยซึ่งแยกนี้นะครับไฟแดงเริ่มนับจากร้อยนะครับผม โอ้โหเต็มร้อยจริงๆนะครับแยกนี้สุดยอด นี่ขนาดรถไม่เยอะนะก็นับจากร้อยนะครับผม เออ เราต้องติดร้อยวินาทีนะครับผมร้อยวินาทีเท่าไหร่หกสิบวินาทีหนึ่งนาทีร้อยวินาทีก็เกือบสองนาทีนะครับผมแยกนี้นะครับและบางทีนะครับผมถ้ารถเยอะนี่ ไฟแดงจะนานแต่ไฟเขียวแป๊บเดียวรถยังไม่ตะเลื่อนก็ จอดอีกแล้วแต่วันนี้ดีหน่อยรถไม่ติดตรงนี้แต่ไปติดตรงนู้นตรง ข้าวโลตัส เนี่ย นับถอยหลังกันเลยทีเดียวเหลืออีกไม่กี่วิแล้ว เดี๋ยวเราไปกัน ไปเลย ไฟเขียวก็สามสิบวิ เดี๋ยวเราจะไปเส้นลาดพร้าว ถนนก็ดีแล้วนะนี่ก็ปรับปรุงด้วยไป ไปกันเลย ฝั่งนี้ไม่ติดเท่าไหร่นะหรือยังไม่ติดตรงนี้วะ ไปแล้วก็เหยียบแม่งเลย ก็เหยียบไปอยู่เลนกลางดีสุด ก็ว่าอยู่ในเลนกลางดีสุดนะ เพราะว่าเลนข้างโน้นก็รถเมล์นะแต่บางทีรถเมล์ก็มาอยู่เลนกลางแล้วก็บีบแตรจู๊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 พอจะจอดนะ รถเมล์เนี่ย แต่เลนกลางดีสุดนะและถนนลาดพร้าวสิ่งที่ควรระวังคืออะไร คือ มักจะมีคนมาข้ามถนนนะครับพอเลยสะพานลอยเนี่ยก็จะมีคนข้ามถนนตรงข้างล่างนี่มีทางคนเดินด้วย และสะพานลอยก็มีเนาะแต่ว่าทางคนเดินถัดมาอีกนิดนึง เอ๋แล้วทำไมคนเขาไม่ขึ้นสะพานลอยเนาะหรือว่าคนแบบเจ็บขาขึ้นสะพานลอยไม่ถนัดก็เลยเป็นทางให้คนเดินเท้าแบบนี้ แต่ถ้า ถ้านั้น สะพานลอยก็สร้างลิฟต์สิเออคนเดินขึ้นลำบากก็สร้างลิฟต์เลย ซึ่งเราก็จะเห็นทางคนเดินเท้าหลายจุดเลยนะ เออ หรือยังไงเนาะ เราก็ไม่รู้นะ หรือคนไม่สะดวกหรือเปล่าวะ น่าจะไม่สะดวกเลยเออ แต่บางที่เราเห็นใต้สะพานลอยคนก็เดินข้ามเนาะ อืม บางที่นะไม่มีสะพานลอยก็อยากมีอยากมีแต่บางที่พอมีแล้วก็ไม่ได้ใช้เออ มันก็เป็นแค่อย่างเนี้ย เอาไงล่ะเอาไงล่ะ รถเยอะมากเลยอะ รถเยอะรถเยอะรถเยอะรถกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ใช่รถเยอะหมายถึงรถเยอะ แล้วเราก็ต้องระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยนะแฉลบมาแล้วก็โดนเป็นเรื่องล่ะ บางทีมอเตอร์ไซค์เขาแบบจะลุกจะลิบจะเล็บมีที่ว่างๆข้างหน้าก็ปาดได้นั่นแหละ มอเตอร์ไซค์ ผมว่าน่าจะมีเลนให้มอเตอร์ไซค์สักหนึ่งเลนเนาะดีไหม น่าจะดีนะ สักหนึ่งเลนหนึ่งให้มอเตอร์ไซค์ หรือว่ายังไง เออ เราก็ไม่รู้นะ เนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็จะ แบบเนี้ย ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาแต่เวลาเรานั่งมอเตอร์ไซค์เราก็ว่ารถเก๋งอะไรเนี่ยไม่มีน้ำใจเลย ก็เป็นแค่แบบเนี้ยพอเราขับรถเก๋งไอ้ย่าปาดอีกแล้วปาดอีกแล้วอ่ะ เนี่ยปาดแล้วเออปาดแล้ว ปาดหน้าเลย ถ้าเราเหยียบนี่โดนเลย เออ นี่เอาให้เต็มทุกเลนเออเอาเลยตามสบายเลยบนมอเตอร์ไซค์ อืม เอาเข้าไปจะเลี้ยวก็เลี้ยวเออจะเลี้ยวก็เลี้ยวจะปาดก็ปาด เราก็เหยียบนั่งเลย เราก็เหยียบไปเราก็จะเหยียบก็เหยียบเอา ก็ตุงกันละไป เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ไป มืดแล้วมืดแล้ว นี่ข้างหน้าก็เป็นร้อยหนึ่งแถวนี้ก็มีนะคนข้ามเนี่ย เคยเห็นอยู่อย่ามาข้ามตรงที่ผมกลับแล้วกันเบรกไม่อยู่แล้วนะ อืม ซึ่งร้อยหนึ่งก็จะไปโพแก้วไปนวมินทร์นั่นแหละ ไป เดี๋ยวเรา นี่ผมรีบจะไปตัดผมที่ร้านเฮ้ไม่แฮ่เอาเราเราอยู่เลนนี้เราจะทำไง จะเลี้ยวออกก็โดนเสยแน่ ลงไปต่อไป ไปต่อครับไปต่อครับ ตรงนี้ดีนะแยกนี้นะ สถานีรถไฟฟ้าอยู่ตรงมุมแยกพอดีเวลาฝนตกก็อยู่ใต้สถานีนะครับหลบฝนได้ อืมใช่ไหม ไป ร้อยหนึ่งแล้วก็มาไทย ท้องฟ้าก็สวยอยู่นะ แล้วเราจะไปมาไทยต่อนะครับผม อืม เราเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวนะ เรามาทางนี้อ่ะ ไปเลย ห้าสี่สามทันไหมทันไหมเจ็ดวิต้องทันสิ อย่ามานะอย่ามานะอย่ามานะไปแล้วทัน ทันครับผม นี่เราเข้าทางโลตัสเนี่ยครับร้านเฮ่ไมแฮเดี๋ยวไปตัดผมกัน ไปเข้าทางนี้ละปื๊ด เดี๋ยวเลี้ยวตรงนี้ละปื๊ด เดี๋ยว ปื๊ด แล้วก็จอดหน้าร้านเลยวันนี้ เราจอดเอาหัวเข้านี้ได้ไหม
ให้การฟังเพลงโปรดของคุณคมชัดทุกความหมาย Connect ผ่าน Android Auto หรือ Apple CarPlay บนรถยนต์ เปิดแอป A-Time ฟังฟิน ชัดใส ระดับพรีเมียม เอช ดี
Recorder on. Please fasten your seatbelt.
นั่งรถไฟใช่ปะ